สวัสดีครับพี่น้อง มามามากินข้าวกินข้าว ไข่เจียวไก่ทอด กับน้ำจิ้มแจ่วเด้อพี่น้องเด้อ น้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆวิถีรปภวิถีนายเสา กินกันง่ายๆแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้อง ไข่เจียวแซ่บๆเด้อ เคยกินบ่พี่น้อง ตามวิธีเนาะ ปีกไก่ทอดไข่เจียว ใส่พริกน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ใส่พริกน้ำแซ่บๆ มีหยังก็กิน ตามวิถี แซ่บครับพี่น้อง โอ้ยพริก มากองกันเอเล่อยู่มั่งนี่ไหม คัก ช่วงนี้ผมก็ <coughs> สิเฮ็ดคลิปวิถีการเฮ็ดงานของผมนะครับผม การกินการอิหยัง ให้มันเป็นวิถีจริงๆ เพราะตอนนี้อาชีพเป็นรปภ. ก็เลยเฮ็ด ก็ตั้งชื่อเป็นวิถีนายเสาร์ ถ้ามื้อใดผมได้กลับไปเฮ็ดอาชีพเก่า อาชีพเก่าก็คือเป็นกุ๊ก เป็น Executive Chef เนาะพี่น้องเนาะ ผมก็ได้ถ่ายทอดเรื่องการสอนอาหาร สอนการเฮ็ดอาหาร หรือรายละเอียดเกี่ยวกับการทำอาหาร ก็ต้องไปตามวิถีของตนเอง เพราะวิถีตอนนี้ของผม ก็บ่มีเวลาที่สิไปเฮ็ดคลิปทำกับข้าว เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ เพราะเวลาของงานมันหลายชั่วโมง เวลาการทำงานของรปภ. 12 ชั่วโมง 6 โมงถึง 6 โมงเช้าถึง 6 โมงแลง ตื่นแต่เช้า บ่มีเวลา นอกจากวันหยุดจั่งสิได้เฮ็ด ถ้ามีหยังคืบหน้าผมก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆ นะครับเด้อ จั่งใดก็อย่าฟ้าวถิ่มกันเด้อครับผม ผมว่าผมมีคอนเทนต์อิหยังดีๆ หลายอย่างอยู่ เอาไว้รอ แต่ว่าช่วงนี้ผมต้องเฮ็ดแบบนี้ไปก่อน เพื่อบ่ให้ช่องของผมมันว่าง ให้มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอด ถ้ามียามใดแล้วผมยังสิเฮ็ดแบบอันนี้ แต่ว่าผมก็สิเฮ็ดตามวิธีของผมนี่แหละครับ จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้แหน่เด้อครับผม สวัสดีครับ